คุณน่ารักที่สุดเลย ผมรักคุณมากๆนะอลิส
อันนี้ก็รักคุณค่ะ ถ้ารักกันแล้ว หอมแก้มได้หรือยังคะ
อลิสอย่ามานอนผมตอนนี้ได้ไหม
คุณชาย
อะไร
อลิซไม่ได้นอกบทสักหน่อย ก็อยู่ในละครน่ะ ตอนจบ พระเอกก็หอมแก้มนางเอกไม่ใช่เหรอ
ฮะ ตอนจบแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วค่ะ
โอ้ งั้นก็ได้ แต่นับก่อนได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรานับก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะหนึ่งอุ้ย อะไรอลิสสองอุ้ยสาม
I talk to. I can't smile without you.